อยู่ส่งผู้โดยสารที่สถานีแสงแดด อุทุมพรพิสัย เป็นสถานีต่อไปค่ะ
เฮ้ยเร็วๆหน่อยเดี๋ยววะรถไฟมาแล้ว เฮ้ยรถไฟมาช้าเลย
อืม เคยสงสัยปะว่า ประเทศเราเริ่มมีรถไฟตั้งแต่เมื่อ
เคยสงสัยอยู่นะ แต่คงไม่ถึงร้อยปีอะ
นี่ครับพี่เออช่วงที่กำลังพูดถึงเรื่องรถไฟกันใช่ไหมครับพี่อยากฟังประวัติหรือเปล่าครับพี่
ก็ได้ฟังหน่อยดิ
อืมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากรู้อ่ะ
เริ่มจากประวัติก่อนแล้วกันนะรถไฟสายแรกเปิดรถไฟสายแรกในไทยเปิดตัวในปีสองสี่สามหก รถไฟ สายกรุงเทพสมุทรปราการ หรือที่เราเรียกรู้จักหรือที่เรารู้จักกันในรถไฟสายปากน้ำ เพราะเพราะ เพราะองค์ทรงต้องการให้ประเทศไทยประเทศภาคตะวันตกรถไฟจะช่วยพัฒนาการคมนาคมและการศึกษา
แล้วสายปากน้ำมีอะไรต่อนะ
ต่อมาก็มีสายกรุงเทพถึงนครราชสีมาเปิดตัวในปีสองสี่สี่สามเป็นสายแรกที่วิ่งไปต่างจังหวัด มีระยะทางมากกว่าสองร้อยกว่ากิโลเมตร เป็นเส้นทางที่สำคัญมากเพราะว่าเชื่อมโยงภาคอีสานกับกรุงเทพ
แล้วรถไฟมีไฟแดงไหม
มีระบบอาณัติสัญญาณเป็นระบบที่ช่วยในการช่วยควบคุมเดินการเดินทางของรถไฟ ตอนนี้ไทยใช้หลายระบบเช่นระบบไฟสี คล้ายๆกับไฟจราจรของรถทั่วไปนี่แหละรถไฟสีเอไฟสีแดงหมายถึงหยุดไฟสีเหลืองหมายถึงไปต่อได้แต่เสาไฟข้างหน้าต้องหยุดไฟสีเขียวหมายถึงไปต่อได้ ระบบต่อไประบบ ซี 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 เป็นระบบที่ควบคุมรถไฟจากศูนย์กลาง ใช้ในเส้นทางหลัก มียังแต่ก็ยังมีไฟเขียวไฟแดง เหมือนระบบไฟสี
แล้วรถไฟไทยในอนาคตมีอะไรพัฒนาบ้าง
ที่มีพัฒนาก็คือรถไฟความเร็วสูงรถไฟทาง รถไฟทางคู่ที่ถูกสร้างที่ถูกก่อสร้างในสายใต้และรถไฟสายสีแดงที่ถูก ก่อที่อยู่ในกรุงเทพ
ชุมพร เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง ห้าห้า
เฮ้ยรถไฟ
ต้นทางจากสถานีธนบุรี ปลายทางสถานี หลังสวน ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
รถไฟจะมาแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะที่เล่าเรื่องให้ฟัง
ไม่เป็นไรถ้ามีอะไรอยากถามก็ถามเลย
เออได้ดิงั้นสงสัยอะไรเดี๋ยวกูถาม
งั้นไปก่อนนะบ๊ายบาย
ก็มีสายกรุงเทพถึงนครราชสีมาเปิดตัวในปีสองสี่
อะไร
ไอ้เหี้ยคุย รถไฟสายแรกในไทยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้รถไฟจะมาแล้วนะรีบๆหน่อย
กูเดินเข้าเดินเข้าเร็ว
เฮ้รถไฟจะมาแล้วนะรีบๆหน่อยดิ
โอ้ยขำเหี้ยเลย